ดวงลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงของวันที่ 1-15 กันยายนนี้จะเป็นยังไงในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานและความรักไปดูกันได้เลยครับ ในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะครับช่วงนี้ของชาวมังกรเนี่ยจะเฮงมากในเรื่องของการทำอะไรแล้วมีคนให้ความช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมนะครับทำให้ชีวิตเนี่ยถูกยกระดับดีขึ้นทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จนั่นเองครับ แต่ระวังว่าคุณจะขัดลาภโดยการไปทะเลาะกับพวกเขาเหล่านั้นก่อนนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะครับที่ตอนนี้แม้จะไม่เป็นไปดังคาดนะครับยังคงต้องรออะไรหลายๆอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่ารอคนโอนเงินนะครับอาจจะเป็นลูกค้าหรือเจ้านายต่างๆแต่โดยรวมแล้วการเงินยังมียิบย่อยเข้ามาเรื่อยๆถึงแม้จะน้อยแต่มีเข้ามาเรื่อยๆให้ชื่นใจแน่นอนครับ ในส่วนของการงานต้องบอกว่ามังกรเด่นมากๆในเดือนนี้ครับเพราะว่าการงานของคุณได้มาตรฐานที่มั่นคงยิ่งใหญ่นะฮะใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์จะได้นะครับช่วงนี้ดวงเปิดแล้วสู้ลุยได้งานทำแน่นอนครับส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้วงานจะหนักงานจะเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันจะส่งผลให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตนั่นเองครับ และสุดท้ายในส่วนของความรักนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบปะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนรักเก่าโดยบังเอิญนะครับหรือว่าจะมาจากในทางโลกโซเชียลก็ได้ด้วยนะฮะรวมไปถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองก็ยังช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่ว่าไม่มากเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับผม ยังไงรอติดตามรับชมในส่วนของครึ่งเดือนหลังกันด้วยนะครับ